ต้าวหยองเธอดังขนาดนี้แล้ว เธอมีทั้งหนังทั้งละครทั้งผลงานอื่นแล้วทำไมเธอยังกลับมาเต้นเป็นแดนเซอร์เหมือนเดิมเพราะเต้นหลายทุกคนก็บอกว่าคือว่าไปร้องเพลงให้ฟังแน่
แม่น
เพราะว่าร้องเพลงหลายคือว่ากลับไปเต้นให้เมืองแน่
<chuckles>
แต่ก่อนบอกว่าบ่มีลำเลืองคือบอกลำเลืองแน่
พ่อเกริ่นๆมาว่าสิได้ไปเล่นวายซั้นเดะ
อุ้ยเธอจะวนไปทางวายเหรอเรียนมาได้ในทีมก็ยังต้องเรียนให้มันจบปีสี่
แม่นครับ
คิดว่าสิจบบ่
จบครับ <chuckles>
สิมาเอิ้นต้าวหยองว่าได้ได้จ้าบอสต้าวหยอง
โอ้ เดี๋ยวถ้าผมคิดก่อนบ่ได้รำหลายมื้อ <chuckles> ไอ้บี
เออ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  เบียร์บสกร
ไอ้บี ไปรำว่าจั่งใดเกาะ <chuckles>
อุ้ยเป็นกระแสกับต้าวหยองระเบียบกับต้าวหยองหมอนทองอยู่นะน้องเตอ่ะไอ้ท้าเลยไอ้สิถึงดราม่าพวกนี้
อ้าว บ่รู้นำเด้อเนี่ยครับ <chuckles>
เป็นไหนกับไอ้ติงลีเสมอเนี่ย
ก็
พี่น้องครับผมหนุ่มเจียราครับจิละเล่นจิละเล่านะฮะไพ่ต่างช่องหมอลำ Max เมื่อนี้ขออนุญาตอัปเดตกับน้องต้าวหยองแน่กันแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนวไหนเนาะนี่เนาะเฮาไม่ได้พบได้พอกันโดน
ก็ ก็พ้อ พ้อกันโดนอยู่ครับ แต่ว่า อั่น เวลาบ่ตรงกันซื่อซื่อครับ
เอ อเอาเอาเอาเรื่องแรกก่อนตอนนี้ปีได้แล้วเรียนอยู่ปีได้แล้ว
ปีที่สองครับ
ขึ้นปีสองแล้วไว้เนาะ
เร็วแรง
เออแป๊บเดียวขึ้นปีสองแล้วเห็นไปเรียนยังก่อนเห็นไปเรียนอันไหนไหมเห็นไปเรียนอันปีนผาเห็นบ่
อ่า
อันไหนอยู่ในวิชาเรียนหรือว่าไปเรียนส่วนตัว
อันนั้นไป ไป ไปเรียน อั่น เกี่ยวกับหนังครับ อั่น หนังของ
อ่า
ของผมนี่ล่ะครับ แต่ว่าปิดกล้องไปแล้ว แล้วมันเป็น
เออ
มันเป็นซีนในนั้นครับ เป็นฉากในนั้นก็เลยได้ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งที่แบบว่าไปเล่นพระแล้วมันเป็นจั่งใดประมาณนี้ครับ
อ่า อ่า
ไปเล่นมื้อแรกเลยครับ อั่น มันเป็นผ้าเนาะครับแล้วบัดนี้มัน
อ่าเปลี่ยน
มันรัด
อ่า
หนังลอก
อืม
เลือดซึมตามมือจั่งซี้ <chuckles>
อื มคือตอนตอนไปเรียนมันมาตอนนั้นบ่
แม่นครับ
เออเอาที่ตายองเดี๋ยวมาอัปเดตกันแบบหลายเรื่องอยู่เด้อมีเวลาโดนบ่
ก็ได้อยู่ครับ <chuckles>
เออเออเอาเอาเรื่องเรียนอยู่ในยุคปีสองแล้วก็ยังไปเรียนบ้างไปล่ำบ้างไปไทยละครไทยหนังบ้างมันบ่ตอนนี้
ครับ ช่วงนี้ก็หนังกับละครก็ ก็บ่ทันมีนะครับก็
เออ
มันก็ได้พักไปอีกนะครับ
อืม
บัดนี้เรียนก็ เรียนก็มีครับ ก็ไป
อืม
ไปเอา มื้อนี้ก็ไปเอางานกับครูมาเฮ็ดนะครับ
อืม
แล้วก็งานวงนี้ก็คือไปตลอดครับ
อืม
นอกจากจะสอบกิจกรรมที่แบบว่าต้องไปบังคับไป
อืม
ก็สิมีลาแหน่นะครับ
อืม
แต่ก็ แต่ก็มี มี มีมื้อสอบแล้ว เตรียมเตรียมลาไว้แล้วตอนนี้
เออ
<chuckles>
เอาไงเอาไงคือเรียนมาได้ในทีมก็ยังต้องเรียนให้มันจบปีสี่คิดว่าสิจบบ่
แม่นครับ จบครับ <chuckles>
คิดว่าเรียนจบยังวะ
จบ <chuckles>
เออต้องให้จบนะต้องให้จบเอาแล้วเรื่องการเรื่องงานอะหนังเห็นพี่ไอ้เพิ่งไปเมืองเอ่อหมู่บ้านโคกะโหลกไปเห็นพี่โปรโมทแล้วเป็นบอหนังเรื่องอย่างหนังของน้องเต้าอ่ะ
อ้ายเต้าลำซิ่ง
เออไอ้เต้าลำซิแม่นบอแม่นใส่สื้อนี่ใส่สื้อนี่เล่นบอตอนนี้
แม่น อั่น น่าจะชื่อนี้แหละครับ เพราะว่า
เออ แม่นบ่
แม่นแม่นครับชื่อนี้
ซื้อ ซื้อว่ายังก่อ
ไอ้เต้าลำซิ่งครับ
ไอ้เต้าลำซิ่งเลยบ่ซึ่งแต่ก่อนมันเป็นยังก่อ
นางฟ้าขาแดน
เออน้ำฝากขาแดน เออเอาเต้าลำซิ่งไอ้เต้าลำซิ่งซื้อนี่เลยตอนนี้
ครับ แม่นครับ
ประมาณเดือนไหนเพิ่นบอกไป
ต้นต้นปีหน้า
อืม
ประมาณต้นปีหน้า
ซึ่งตรงกับจักสิเดือนใด
แม่นครับ
<laughs> ละครละครละครเลยละครมีป่ะตอนนี้
ละครยังบ่ทันมีครับแต่ว่าเห็นพ่อเกินๆมาว่าจะได้ไปเล่นวายซั่นเด้
อุ้ยเธอจะวนไปทางวายเหรอ
แต่ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้รับปากเดี๋ยวเบิ่งในกลุ่มแฟนคลับก่อนเนี่ยประมาณนี้ครับ
ว่าไปที่ทางใดมันบ่
ครับ
อืมคิดว่าถ้าเกิดไปทางวายจะโอเคไหมจะไหวไหมเอาตัวเราเองก่อนอย่าเพิ่งแบบว่าถามแม่แม่อะ
ก็ผมก็คือคือได้หมดครับเพราะว่าทุกอย่างที่ไม่ว่าจะเป็นหน้ากล้องหลังกล้องคือทุกอย่างมันเป็นการแสดงหมด
อืม
คือผมไม่ได้เกี่ยงว่าจะได้รับเป็นบทอะไรเล่นยังไงผมคือตอนนี้คือผมแบบได้เล่นได้หมดเลย
อืม เออเออ
ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบภาพลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยตัวเอง
เออ ก็คือทุกบทบาทของการเป็นนักแสดงก็คือเล่นได้หมด
แม่นครับ
เอาอ่ามีอีกว่ามีอีกว่าอ่าหนังมีละครเอ็มวีก็จะมีเรื่อยๆอยู่เนาะ
เอมมี่ของพี่จินตลาครับสิไปถ่ายวันที่สิบเจ็ดนี้นะครับ
เออ เออ
อันเพิ่นบอกชื่อเพลงมาอยู่แต่ว่าผมจำบ่ได้นะ
จำอะไรเพราะเป็นอย่างไอ้ก็เห็นแบบเพื่อนกันไอ้ก็เรื่องเพื่อนกันว่าซื้อเพลงว่าอย่าง
<laughs> นะครับมันก็จะมีนางเอกครับจะเป็นนี่ครับบีบุษกรนะครับแล้วก็จะมีน้องลิน
เออ เออ อ่า
น้องลินก็ไป
น้องเรียนท่าขอนยาง
แม่นครับแต่ต้องต้องไปนี่ผมต้องเตรียมสติไปหลายๆนะครับผมว่าน้องสิเว้าหยังแน่นะครับ
อืม เพราะว่า <laughs> ถ้าเกิดเคยเห็นก็น่าเหรอมันแบบเคยพอกันใช่ไหมสิ
แม่นครับแต่ว่านางก็เว้าไปในสไตล์นางนะครับมันก็น่ารักครับ
เออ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 เอานี่คืองานภายนอกที่อัปเดตไปได้ทั้งเรื่องเรื่องเรื่องหนังเรื่องละครเรื่องอีบอยวีกลับมาที่คำว่าระเบียบวาทศิลป์สิเมื่อเอิญต้าวหยองว่าเด็ดได้จ้าบอสต้าวหยอง
โอ้
<laughs> เป็นในฤดูกาลนี้ก็เข้ามาบอสน้องต้าวหยองของระเบียบวาทศิลป์
มันบ่ชินนะครับคือผมก็ก็ฮู้อยู่ว่าผมมาแต่จั่งใดจังซี้ครับมันมันก็สิเป็นแค่แค่ชื่อนะครับที่แบบว่าเป็นบอลสิบ่เอิ้นเอิ้นแรกๆก็ก็เขินอยู่ครับเป็นแบบว่าบ่บ่ต้องเอิ้นเอิ้นธรรมดานี่ล่ะก็ว่าจั่งซี้
เออ เออ อืม เออ แล้วเราเราเราต้าวหยองเอ็มมีส่วนรวมอย่างกับการซอยระเบียบในฤดูกาลนี้บ้างเขาบอกได้ว่า
ไปถึงในเอ่อ
ในงานเบื้องหลังในการช่วยงานในคำว่าบอสอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ยัง ยังครับเป็นเป็นแค่ชื่อนะครับก็มีมันสิมีทีมเบื้องเบื้องหลังของลูกๆหลานๆของพ่อกับแม่นะครับอยู่
เออ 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 แล้วปีนี้หลายๆคนอาจจะเคยไปเมืองนาไว้ที่ระเบียบแล้วแต่ว่าบอกคนว่าท่านได้ไปเมืองเด็จะไปเจอต้าวหยองในช่วงไหนบ้างในในฤดูกาลนี้เลยนะของคำว่าระเบียบเนี่ยอะ
ก็ถ้าจะให้ผมบอกหมดน่าจะจำไม่ได้นะครับว่าคิวงานมันมีสามสิบวันถึงสามสิบเอ็ดวันนะครับ
ไม่ใช่คำว่าระเบียบคือบนเวทีระเบียบสิโชว์ตั้งแต่สองทุ่มจนฮอดเตยล่าเลยไหมสิริพรช่วงในของเต้าต้าวหยองเนี่ย
อ๋อ ก็จะเป็นช่วงแรกนะครับช่วงแรกเต้นสามเพลงนะครับ
อ่า เออ
พอเต้นสามเพลงแล้วก็สิขึ้นมาร้องเพลงพอร้องเพลงเสร็จก็ก็จะเป็นออกช่วงล่ำออก
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงช่วงออกมาลองเพลงน่ะคือเป็นช่วงแบบ
ช่วงกลางแล้ว
คอนเสิร์ตของตัวเองเลยไหม
แม่นครับ
เออจะเพลงตอนเราจะว่าจะเพลง
สองเพลงครับลอง
เออเพลงยังไงฤดูกาลเนี่ย
อ่ามีมอเตอร์ไซค์ห่างกับกอดครั้งสุดท้ายครับลองลองหลังเพลงพ่อก็จะเป็นช่วงกลางแล้วสิเป็นพาร์ทหลังก็ก็ว่างยาวแล้วเพราะว่าสิเตรียมตัวแต่งหน้าครับ
เออ เออ อืมคือล่ำ
แม่นครับ
ฤดูกาลนี้ล่ำเป็นอะไรเฮา
ก็ลำเป็นตัวร้ายคือเก่า
เออเออเออเป็นยังไงเป็นยังไงกับคำกับการล่ำเป็นลายของเฮาอืม
สำหรับผมก็ยังก็ยังบ่ทันได้ก็ยังเฮ็ดเฮ็ดบ่ถึงกับคำว่ารับบทร้าย
อืม อืม
แต่ก็ ก็พยายามที่จะ ปรับแล้วก็ เล่นให้มันคือแหมครับเล่นเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดคนจั่งสิแบบจั่งสิสนให้เราแข่งแกล้งกวดแกล้งเกิบใส่เราอิหยังซี้แหม
อืม อืม เลี้ยงแต่เขาสิสร้างเจ้าของเออ
แม่นครับประมาณนั้นล่ะแต่
ผู้ได้สิกาสร้างระสัวสัมผัสไปน่ารักไปขนาดนี้เออ
<laughs> แต่ก็พยายามครับผมพยายามแต่ว่าปีนี้ลำเรื่องก็สิบ่ค่อยหนักครับแต่ละโตก็สิมี แต่ละโตว่าแต่ละคนนะครับแต่ละคนก็สิมีอันบทที่แบบว่าเล่นไปแล้วจบได้พักนอนท่าเต้ยลาจั่งซี้ครับคือทุกคนได้พักหมดแต่ว่าได้เล่นหมดทุกคนเหมือนกัน
เออ เอาไงคือปีนี้เป็นการกระจายบทให้กับทุกคนให้มันพอๆกัน
แม่นครับ
เออหนึ่งสิ่งที่หลายๆคนหลายๆคนก็ยังถามต้าวหยองอยู่ว่าต้าวหยองเธอดังขนาดนี้แล้วเธอมีทั้งหนังทั้งละครทั้งผลงานอื่นแล้วทำไมเธอยังกลับมาเต้นเป็นแดนเซอร์เหมือนเดิมเพราะอะไรอ่ะต้าวหยอง
คือมันคือมันเป็นภาพจำแล้วอะครับมันมันเป็นภาพจำแม่นผมสิบ่เต้นมันก็สิเป็นจั่งมันก็สิเป็นเคืองๆแบบว่าเอ้ามาเข้าหลังเวทีท่าแต่งหน้า
อืม อืม
แล้วมันก็สิว่างยาว
อืม
มันก็มันก็สิเป็นแบบเสียเวลาถิ้มซื่อซื่อก็เลยแบบว่าเอ้าเต้นไปโลดจนเจ้าของแบบว่าบ่ไหวแล้วล่ะพอแล้วอิหยังประมาณเนี้ยครับ
อืม อืม แต่ว่าแต่ว่าก็ยังก็ยังก็ยังคือเต้นเหมือนเดิมรักษารักษาสถานะความเป็นแดนเซอร์อยู่คือเก่าบ่
แม่นครับเต้น แม่นครับแต่ว่าอั่นพอผมมามาได้ร้องเพลงจั่งซี้
อืม อืม
บางคนก็จะแบบว่า เอ้าคือเต้นน้อยแท้
อืม
ผมก็เลยแบบผมก็เลยว่าแต่ถ้าจะให้ผมเต้นเยอะเต้นเต้นเบิดสคริปต์ที่แบบว่าอั่นเซตผมมีจั่งซี้ผมก็จะไม่ร้องเพลง
อืม อืม
มันจะถึงสามารถแบบเต้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คัน มันก็ <laughs> แล้วแต่ความคิดคนอะนะ
อ่ะคือคือตอนนี้กลายเป็นว่าพอเต้นหลายพอเต้นหลายทุกคนก็บอกว่าคือว่าไปร้องเพลงให้ฟังแน่
<laughs> แม่น
พอมาร้องเพลงหลายคือว่ากลับไปเต้นให้เมืองแน่
<laughs>
แต่ก่อนบอกว่าบ่มีลำเลืองคือบอกลำเลืองแน่
แม่นครับมัน
เอาใจจังได้ดีล่ะ
ก็คือเอาเฮ็ดไปนำกันเบิดนี่ล่ะ
เออเอาทุกอย่างเลยเออเป็นว่าถ้าอยากอีกเรื่องหนึ่งก็คือพอพออยู่อยู่บนเวทีอย่างนี้เนาะมันตั้งแต่เช้าถึงเออตั้งแต่เนี่ยสองสามทุ่มถึงเช้าถึงสองสิแล้วบางวันก็เห็นบอกว่ามีไปถ่ายละครละครต่อไว้เหรอทุกมือในไว้บอก
ก็ถ้าสมมุติว่ามื้อนี้เล่นอยู่นี่แล้วมีงานต่ออยู่เพิ่นไปถ่ายอยู่ขอนแก่น
มีงานต่อสิ เออ
ผมก็ต้องแบบแค่ร้องเพลงแล้วก็กลับเลยแล้วช่วงหลังให้พี่ๆเขาเจ้าเพิ่นเล่น
อืม อืม อืมอืมอืม
ประมาณนี้
ปีนี้ล่ำหลายกว่าปีที่แล้วแล้ว แม่นบ่
ก็
บ้าง
ก็มันก็มีบ้างครับ แต่แต่ละฉากก็ได้ครับ
พ่อเดี๋ยวไปพ่อโชว์สเต็ปเดี๋ยวไป
บ่บ่หรอกครับผมอายคน
โอ้ย
<laughs> เอามาฟังหน้าเวทีก็พอแล้ว
นิดนึงเรื่องนิดนึงนิดนึงขอสักหนึ่งก่อนขอสักหนึ่งก่อนเลยเร็วขอสักหนึ่งก่อนมาหนึ่งก่อนล่ำก่อนล่ำเอาล่ำล่ำเห็นฟังหน่อย
เดี๋ยวถ้าผมคิดก่อนไปล่ำหลายมือ
เออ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 
ไอ้บี
เบียร์บสกร
ไอ้บี ไปล่ำมาอังใดก็ บ่ได้
ล่าสุดยุคคณะเดียวกัน
บ่ได้ล่ำหลายมือ
เออ
อื้อ
อ่ะอ่ะอะไรวะ
เออ
เออเอามา
เรื่องการงานว่านั้นบ่เคยอยู่ในสมองบ่เคยมองอนาคตคาดการวางแผนไว้
เออ
แม้ว่าใจเฮานี่ขี้ข้านหลายเป็นตาหน่ายอยู่ขอเงินพ่อแม่ใส่ สนุกเล่นเที่ยวกิน
เอ้ยได้อยู่ได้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 เอาอีกเรื่องเรื่องอีกเรื่องประเด็นเห็นทีมงานไอ้ ลงในเพจหมอลำ Max เอ็งได้ก็ ต้าวหยองระเบียบกับต้าวหยองหมอนทองเอ
โอ้
อให้เลือกผู้ใดกันแน่ให้เลือกผู้ใดกันแน่
เลือกแพ้ก็ได้ครับผมมาแต่โยที่ใจของทุกคนนะครับผมอาจจะเป็นต้าวหยองยงสิล่ะ
เออ เออเป็นไงเป็นไงในช่วงเวลาสองสามวันที่ผ่านมาก่อนนั้นมีคนเอารูปเราแบบอุ้ยเป็นกระแสกับต้าวหยองระเบียบกับต้าวหยองหมอนทองอยู่นะน้องเตอ่ะเออเห็นบอเห็นบอ
ก็ ก็ก็เห็นครับก็เห็นโพสต์หนึ่งโยแต่ว่าตอนนั้นคือแบบ
เออ
ผมว่าถ้าเราไปเฮ็ดผมผมยังเรียบเรียบอยู่เอาเมื่อก็บางคอมเมนต์ก็เอาต้าวหยองคือคือผมสิพ่อหยองอย่างนั้นเนี่ย
เออ แต่ว่าก็เป็นมุมที่น่ารักไปเนาะ
ครับ
เออเป็นมุมที่น่ารักไปเอาต้าวหยองฮะอีกหนึ่งประเด็นสุดท้ายอีกทีเออเรื่องของเอ่อ ขออนุญาตแม่แม่ถามกันแล้วกันนะฮะขออยากลองถามแบบเด้อ คือว่าหนังสิ เป็นไหนก็ไอ้ติงลีเสมอเนี่ย
กะเพิ่นกะทักกะถามมาอยู่ครับแต่ก็ แต่ก็บอกก็สอนกันไปนั่นล่ะครับว่าไหนมันถูกมันบ่ถูกแต่ก็ก็คือคือก็ขึ้นอยู่กับที่โตเพิ่นว่าเพิ่นสิปฏิบัติ ปฏิบัติตามบ่เพิ่นสิเฮ็ดโตขึ้นดีบ่อย่างนี้ครับ
ยังคุยกันในฐานะของไอ้น้องปกติอยู่บ่
ก็คุยปกติครับ
หลังบ้านหลังไม้ก็คุยกันอยู่ได้อยู่ใช่ไหม
ครับ
เออ
ก็ได้ครับ
เออไอ้ท้าเลยไอ้สิถึงดราม่าบนนี่
อ้าวมารู้นำเด้อเนี่ยครับ
บอหรอกแล้วไอ้หลังๆมาไอ้ก็เริ่มเห็นติงลี่แบบโพสแบบ อ่ารูปเดิมๆรูปใดๆว่ากันไปตอนที่เจอน้องสินะก็มีหลายๆคนบอกว่ายามใดน้องเสียงติงลี่กับมาอยู่กับน้องแบบนี้อย่างสินะเป็นแบบนี้เออหรือว่าตัวเราเองยังไงดี
ก็ก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นนั่นแหละครับ
เออ
ก็เพิ่นสิปฏิบัติตัวขึ้นจังใดก็มันมันอยู่ที่ตัวเรานะครับ ไม่ว่า มันมันสิไปเฮ็ดหยังก็สร้างการการปรับตัวกับการปรับเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอย่างไรเนี่ยแบบถ้าที่บอกว่าอัน
เออ
การปรับ
อาการปรับทัศนคติความคิดอาว่ากันไปนะฮะ
กันเนอะ <laughs> ประมาณ ประมาณนั้นแหละครับก็ขึ้นอยู่กับตัวเพิ่นแล้ว
ไม่ได้พอกันตั้งเดือนแล้ว
หลังจากบ่ได้พ้อกันเมื่อ หลังเปิดวงครับ มื้อเปิดวงเพิ่นไปหาอยู่
เออแวะไปหาอยู่บ่เห็นก็เคยเห็นภาพนั้นภาพล่าสุด
ครับ
เออเออเอาเอาเอาอยู่อำเภอเดียวกับอยู่กาฬสินธุ์
อยู่คำม่วงครับ อยู่บ้านพ่อวีระพงษ์เลยครับ
นี่ เออ
แต่ว่ามันก็ห่างออกจากตัวอำเภอไปเจ็ดกิโล
อืม ครับ คนคนกาฬสินธุ์คือกันพี่น้องครับฟังหน้าตาดีคือกันเอออายุทากันโต
<laughs> เออบ่รู้จัก
เออ อุ้ยเข้าเมืองก็ไม่ได้เจริญดอกเอาหยองแหม เออนั่นก็เป็นคนอำเภอเมืองแบบว่าเอออะไรก็การบอกการอยู่อำเภอเมือง การทัศนะ เอ้ยไม่ใช่การแล้วการอยู่อำเภอเมือง
สมเด็จบ่ครับ
เอาเหรอ เออฟังมาเถอะ
ผมผมมันรู้จักไปทางพุ่น
เออเห็นบอกคนกาฬสินธุ์อัตราดีหลายคนพี่น้อง <laughs> เอาต่ออย่างสุดท้ายในฝากนะเพราะว่าจะเป็นผลงานในกระดาษแต่หรือว่าทุกสื่อที่เราเจอต้าวหยองให้ทุกคนได้ติดตามไปนะ
ครับผมก็ นะครับ อยากให้ทุกคนฝากติดตามเพจระเบียบวาทะศิลป์ไว้นะครับ เป็นเป็นเพจหลักเลยนะครับ ที่เราจะไปแสดงคิวงานแต่ละสถานที่นะครับ ก็ถ้าใครอยากเจอหรือว่าอยากมาหาอยากมาทักทายก็มาได้ตลอดนะครับ แต่ก็คันคันมาเวลานอนก็สิบ่พ้อเด้ครับ นะครับก็ฝาก ผลงานหนังนะครับ ในภาพยนตร์นะครับสี่เร็วๆนี่แหละครับ ของไอ้ต้าลำซิ่งนะครับบทนี้ก็จะเป็นบทที่ผมเป็นตัวหลักเลย
อืม
มันก็สิหนักแน่แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนน่ะไปเบิ่งเพื่อแบบว่า ผมอยากอ่านคอมเมนต์ว่าคนเบิ่ง สิแบบคอมเมนต์จั่งใดจั่งซี้ครับ ผมก็จะได้เอาไปปรับไปปรับปรุง
อืม
นะครับ
แต่ว่าก่อนสิไปเมืองเอ่อไอ้เต้าลำซิ่งฝากเขาไปย้อนเมืองไอ้หนุ่มรถไถด้วย
<laughs>
เออเล่นเล่นคือกัน เอาดีดีเจไลฟ์นะครับได้อัปเดตก็นอนต่ออย่างนะฮะอัปเดตทุกๆครั้งกับสิ่งที่ประเด็นให้คุยเรื่อยๆนะฮะ อันใดที่ศิลปภาสุดอาม่าต้องขอโทษด้วยเด้อ แล้วก็ฝากแม่แม่คอมเมนต์เบาๆพร้อมนะครับผมขอบคุณตัวอย่างหลายๆครับสวัสดีครับ